ไปกันที่มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ค่ะ ได้มอบผ้าห่มกันหนาวพระราชทานให้กับราษฎรที่ประสบภัยหนาว ในพื้นที่อำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยที่หอประชุมที่ว่าการอำเภอขามสแกแสงจังหวัดนครราชสีมาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้มูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์เชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยหนาวในพื้นที่จังหวัดนครราชสีมา โดยมีนายสยามสิริมงคล ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะประธานกรรมการมูลนิธิราชประชานุเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์ประจำจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีเชิญผ้าห่มกันหนาวพระราชทานของมูลนิธิไปมอบแก่ราษฎรที่อาศัยอยู่ในพื้นที่อำเภอขามสแกแสง จังหวัดนครราชสีมาจำนวน 500 ผืน แยกเป็นราษฎรในพื้นที่ตำบลขามสแกแสงจำนวน 150 ราย ตำบลหนองหัวฟานจำนวน 100 ราย ตำบลชีวกนะคะจำนวน 50 ราย ตำบลพงาดค่ะจำนวน 50 ราย ตำบลเมืองนาจำนวน 50 ราย ตำบลโนนเมืองจำนวน 50 ราย และตำบลเมืองเกษตรจำนวน 50 รายค่ะ เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน ด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ทรงห่วงใยสุขภาพของราษฎรนะคะ โดยเฉพาะผู้สูงวัยและเด็ก รวมไปถึงผู้ยากไร้ที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น จึงพระราชทานผ้าห่มกันหนาวมาให้อย่างความปลื้มปิติ และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ค่ะ